นี่คืออนุสรณ์สถานพระสถูปเจดีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตั้งอยู่บริเวณปากน้ำโจ้โล คลองท่าลาด ตำบลปากน้ำ อำเภอบางคล้า จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ในด้านประวัติโดยย่อก็คือว่า หลังจากที่พระเจ้าตากสินตีฝ่าวงล้อมของพม่าออกจากกรุงศรีอยุธยา ได้เดินทัพผ่านจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี และปะทะกับพม่าบริเวณปากน้ำโจ้โล ด้วยพระปรีชาสามารถของพระเจ้าตากสินมหาราช พระองค์รบชนะพม่า ซึ่งมีกำลังเหนือกว่า และได้พักทัพในบริเวณนี้ค่ะ พระเจ้าตากสินนะคะ จึงสร้างพระเจดีย์เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งชัยชนะในการสู้รบกับพม่า แต่ว่าบริเวณดังกล่าวนะคะ ถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพระเจดีย์พังทลายไปเมื่อประมาณพุทธศักราช 2491 ซึ่งต่อมานะคะก็ได้มีการสร้างพระสถูปเจดีย์พระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นใหม่บริเวณเดิม ถ้าหากใครสนใจนะคะ สามารถเดินทางมาสักการะอนุสรณ์ได้ หรือจะมาชมภูมิทัศน์ริมแม่น้ำซึ่งจะสามารถมองเห็นเกาะลัดอยู่ฝั่งตรงข้ามได้ค่ะ